ก็อะไรอยู่ในกระทะก็กินอันนั้นถ้ามีกะเพราหมูสับอยู่ในกระทะก็กินหมูสับ เคล็ดลับหมูกรอบอย่างเดียววันหนึ่งลุงใช้หมูกรอบ80 โลที่เด็ดพริกน้ำปลาใครๆก็มาก็ต้องถามพริกน้ำปลาก่อนแล้วขาดไม่ได้เลยพริกน้ำปลาเนี่ย ลุงชื่อลุงลานขายอาหารตามสั่งร้านตอกหมูกรอบ ระหว่างจุฬาซอย15ถึง50ข้างในจะมีศาลเจ้าถนนพระราม4ตรงข้ามกับตึกไอริโอ15 ปีได้แล้วอยู่ตรงนี้ตลอดเลยไม่ได้ไปไหนเลยลุงไม่มีวันหยุดนอกจากไปธุระ ก็หมื่นลี้หมูกรอบผัดไข่หมูกรอบน้ำจิ้มสุกี้หมูกรอบพริกเกลือ
หมื่นลี้คืออะไรอะ
ก็ผัดใส่วุ้นเส้นใส่พริกเผาใส่ไข่ใส่คะน้า เคล็ดลับหมูกรอบอย่างเดียว
90%ที่สั่งเลยก็คือ
หมูกรอบพริกเกลือกับกะเพราหมูกรอบ
เมนูอะไรก็ได้คืออะไรอะ
ก็อะไรอยู่ในกระทะก็กินอันนั้นถ้ามีกะเพราหมูสับอยู่ในกระทะก็กินหมูสับ วันหนึ่งลุงใช้หมูกรอบ80 โล
พูดเป็นเล่น
อ้าวธรรมดาร้านขายดีทำก็จากนี้ไปก็เย็นแล้วหมูกรอบที่ทอดมามันจะไม่กรอบใช่ไหมลุงก็ต้องมาลวนให้มันกรอบไม่งั้นมันก็ไม่กรอบ มีกุ้งมีปลาหมึกมีหมูชิ้นมีหมูสับไก่ไม่มีอะไรให้อาหารตามสั่งทั่วไปนี่แหละ เด็กมันไม่กินใบกะเพราก็ผัดใส่แค่พริกที่เด็ดพริกน้ำปลาใครๆก็มาก็ต้องถามพริกน้ำปลาก่อนแล้วขาดไม่ได้เลยพริกน้ำปลาเนี่ยถ้าไม่อิ่มก็เดินมาเพิ่มข้าวได้ฟรี เปิด9 โมงเช้ามีหมูกรอบประมาณ 10 โมงครึ่งปิดก็3 ทุ่มแต่หมูกรอบหมดประมาณบ่าย 3โรบินฮูดกับไลน์แมนมาได้เลยเปิดตอกหมูกรอบป้าติ๋ว ก็บอกชวนพ่อแม่พี่น้องมาลองชิมดูว่าอร่อยเปล่า